สวัสดีครับ สวัสดีช่อง Ampai Channel วันนี้ตอนเย็นครับ ให้แม่บ้านทำความสะอาดตอนเย็นให้กับแม่อำไพ นี่ครับ เอาหญ้ามาให้กินอย่างอร่อยอร่อย นี่ครับ หญ้า
โอเคไปดู
ครับ แม่บ้านกวาด ทำความสะอาดหลักช้าง มาพี่ มาพี่ นี่มากวาดอยู่นี่ นี่ครับที่ลงสับปะรดครับ ยังไม่ได้ลงทำความสะอาดก่อน เลอะเลยครับสกปรก ปกมาก วันนี้ใช้งานแม่บ้าน <laughs> ทำงาน ใช้งานแม่บ้านให้แม่บ้านทำเองครับ ปกมากเลย นะครับ
อ้วนร้อน ร้อนไม่อ้วนร้อนไม่อ้วน
อ้วนไปช่วยไปช่วยน้าสร้อยเด้อ
มา หืม
ไปช่วยน้าสร้อยกวาด
มาดิมาช่วยช่วยทำดิอ้วนมากวาดดิ
ฮะ
มามากวาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
มา
มัน
ไปครับไปไปช่วย
อ้วนแล้วก็มาเนี่ยมา
ลอยนี่นะ
เร็ว เออ
มี
อ่ะกวาดกวาดลงไปดิ
โอ้โห เต้ต้องไปเต้
เอาไปเอาคาดมาอีกอันนึง
ไปเต้
เออแรงแรง
ไปเอาคาดมาอีกอันนึง พุทธ
ก็แบบนี้
ไปเอามาอีกอันนึง
เดี๋ยวก็พอแล้ว อ้วนมันแรงดีอยู่แล้วเอาไปลงไปดิ
มีเด็กมาช่วยครับช่วยทำความสะอาดเก็บ
ตรงนี้ดิอ้วนอ้วนอ้วนตรงนี้ถ้าตรงนั้นไม่เป็นไรพอแล้วตรงนี้
สับปะรด เอฟซีตัวน้อย ขยัน
ได้ปะ
ชอบช้างครับ มาอยู่มาเล่นเดินเล่นมาอยู่เล่นทั้งวัน มาดูแม่อำไพ
โอเคยัง ได้ปะ
เอาหญ้าให้แม่อำไพกินทุกวัน
ได้ปะเนี่ยได้ไหม
<laughs>
ได้ไหม
หมดแรงแล้วเหรอหมดแรงแล้วเหรอ
ได้ กลัวละ
ฮะหมดแรงยัง
ใช้แรงงานเด็กค่ะเนี่ย
<laughs>
ว่าตรงนั้นพอแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ้วน พอแล้วเห็นไหมน่ะเนี่ยเนี่ยมาตรงนี้เนี่ย
รุด เออ
อะไร
ใส่กวาด
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อนครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวนะทำเอง
อ้วนออกมาตรงนี้เร็ว ให้น้าหน่องทำ
หกมาก ช้าง
อยู่ที่บ้านเจ้าเพิ่มพูนค่ะ
หนูทำเองค่ะ
อันนี้ก็ให้พ่อควานทำความสะอาดนะคะ รอสับปะรดมาค่ะ ไม่รู้จะได้วันไหน
พรุ่งนี้นู่น
ไม่รู้จะได้วันไหนยังไม่รู้เลย
พรุ่งนี้นู่น
พ่อควานก็ต้องไปตัดหญ้าทุกวันค่ะ
นู่นนู่น อำไพนู่น โอ้ยฟ้าจะตก
พ่อควานทำความสะอาด ส่วนเจ๊อำไพก็กินแบบสบายใจเฉิมเลย นู่นค่ะ
ไว้ใจที่ไหนล่ะ มันมันยังไม่หมดเลย
เยอะไหม
เยอะมากมันยังไม่หมด
เยอะมากเลย
ถ้ายังไม่หมด ทำไมทำไมทำทำไมให้เยอะจังอะ
ฮะ
โอ้อะกินไม่หมดเลย
ไหน
นู่นไง อัมพายยังกินไม่หมดเลย
กอดไว้ไว้ให้ ลงสับปะรดไง
อัมภัยนู่นอัมภัย อัมภัยมงคล เดี๋ยวเราลองเช็คนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราลองเช็คดู วนประมาณรอบๆนี่แหละ ตรงนี้ยังไม่สะอาด
ไหนตรงไหน
ตรงนี้
ต้องใช้แรงของพ่อควานค่ะ แม่ควานทำงานหนักยังไม่ได้ แม่ควานเพิ่งคลอดลูกมายังไม่นานเลยค่ะ ต้องให้พ่อควานทำ
ตรงนี้ แล้วจะตรงนี้ หมดเลยไม่สะอาด
พ่อควานแรงนี้ต้องใช้แรงงานเยอะๆ
ให้หนูกวาดเองก็ได้
ไปค่ะ เราไปดูที่เจ๊อำไพกัน กำลังกินแบบอร่อยอร่อยเลย เจ๊ไม่ได้กินสับปะรดนานแล้ว เจ๊กินแต่หญ้าเลย
อ้ำค่ะ
เนี่ยค่ะ ได้กินแต่หญ้าไม่มีสับปะรดให้กินเลย เนี่ยค่ะ เอกลักษณ์ของเจ๊จะเป็นตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นวัยรุ่นนิดนึง เขาจะมีหูใหญ่ๆ เห็นไหมคะเนี่ย เห็นหูตรงรูเขาไหมคะ นี่คือจุดเด่นของเจ๊อำไพ
เยี่ยมไผ่
ใช่อ้วน
เยี่ยมไผ่ เยี่ยมไผ่นะ นู่นนู่น ถ่ายไปนู่น
เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นคือดีมากค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะมีบ้านเขาอยู่ข้างๆเรา เนี่ยค่ะ
ถ้าจะดูบ้าง
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับริมคลอง เนี่ยนะคะ
มีรถด้วยนู่น
เนี่ยค่ะพ่อควานกำลังทำความสะอาดเสร็จค่ะ
ทำความสะอาด
พ่อควานจะมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ ครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง
ให้กับช่องอะไรคะ
ช่องอำไพ Channel ครับ
อำไพ Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ